ครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับผมสินค้าอีกตัวนะครับเป็นตัว sub box นะครับตัวนี้นะครับ sub box นะครับสำหรับติดตั้งใต้เบาะนะครับ ติดตั้งได้สำหรับรถทุกรุ่นนะครับ ดูความบางนะครับผมนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ก็เป็น sub box ขนาด สิบ นิ้วนะครับผมเล็กกระทัดรัดนะครับแบรนด์ DTS นะครับผมจะให้ดูนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในตัวก็จะมี power amp ในตัวนะครับ ลูกค้าแค่เดินสายไฟมานะครับ มี power amp มีดอกในตัวนะครับผมสามารถปรับ low pass filter ได้ boost bass ได้ แล้วก็ปรับ gain input ได้นะครับผมรองรับ input ทั้งแบบใช้สายลำโพงนะครับ หรือจะเป็นแบบแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับได้หมดนะครับดูนะครับ ตัวขันสายไฟนะครับเป็นแบบ เสียบได้เลยนะครับ ผมขันน็อตให้แน่นแค่นั้นก็พอนะครับผมสามารถปรับเฟสได้นะครับ ผมมีตั้งแต่ศูนย์องศาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผม นะครับตัวนี้นะครับดีไซน์นะครับเรียบนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับผม power นะครับ ขนาดกำลังอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ นะครับเป็นตัว สิบ นิ้ว impedance สี่ โอห์มนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจนะครับผมก็ sub box นะครับแบรนด์ DTS นะครับผมติดต่อร้านดิจิครับพัทลุงได้นะครับผม ตัวนี้นะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สอง ห้า แปด หก ศูนย์ ขอบคุณมากครับ